วัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สดีค่ะ
Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ผมจักรจักรจี้ครับผม
เอ็มค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้เคยรีวิวนะฮะเรียกว่าเป็น
อืม
gadget สำหรับน้องๆ
ค่ะ
หนูๆ ในวัยเยาว์
เจ้าโกโมโมจินั่นเองนะคะ
ใช่ เป็นนาฬิกาอัจฉริยะ
ใส่แล้วเนี่ยคุณแม่ก็จะแบบอุ่นใจ
ถูกต้อง
น้องๆก็จะอุ่นใจเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง แต่ว่าเห็นตั้งแต่เรารีวิวไปเนี่ย โอ้โหกระแสตอบรับดีมาก
ค่ะ
คุณแม่นี่
อืม
โอ้โห request เลยว่ามีอีกไหม
ไปซื้อเลย
ซื้อนะไม่พอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมนาฬิกาอย่างเดียวไม่พอไง
<laughs> ขนาดนั้น กลายเป็นคนหนึ่งใส่หลายเครื่อง
ไม่ใช่ มันมีอย่างอื่นด้วยวันนี้เราก็เลยหยิบยกเอาเรียกว่าเป็น
<laughs> อ๋อมีอย่างอื่นด้วย
gadget อีกหนึ่งชิ้นสำหรับน้องๆหนูๆ
อ่า ค่ะ
มาฝากคุณแม่หรือว่าคุณพ่อที่ดูอยู่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ครับผมต้องบอกว่าเป็นหูฟังสำหรับเด็กนะฮะ for kids เลยกับ TDK Cool Kids Stereo Headphone นั่นเองนะครับ
นี่ตะ แด ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีแบบของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายด้วยนะคะ
ใช่อย่างเนี้ยของผู้หญิงส่วนสีชมพูนี่ของผู้ชายครับ
เย้ยไม่ใช่ค่ะสีชมพูต้องของผู้หญิงสิคะ
เอาเหรอ
นี่ข้างๆกล่องเขามีเขียนนี่ค่ะ มีรูปด้วยเห็นไหม
ใช่เหรอ
น้องผู้หญิงไอ้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมน้องผู้ชาย
ไหนดูซิอ๋อ
เออ
เอ๊ะปกติเดี๋ยวนี้เห็นหน้าตาอย่างนี้ใส่กระโปรงนะ <laughs> นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
<laughs> ไม่ ผู้ชาย
คือตัวนี้เป็นหูฟังทำมาเพื่อน้องๆหนูๆโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็คือสีสันสดใสแล้วก็ดูจากขนาดดีกว่า
นะฮะ ถูก
ขนาดก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ปรับได้คือจริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ดูเหมือนแบบเข้าหัวพอดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงหูค่ะ
ครับ
คือแบบมันเล็กเกินไปสำหรับผู้ใหญ่อ่ะมันแบบมันไม่ได้ครอบหูพอดีใช่เวลาใส่ไปมันก็จะแบบถ้าเราแบบเสียงจากภายนอกก็ยังเข้าง่ายค่ะ
มันเล็กมาก โอ้
เพราะว่ามันตรงนี้มันเล็กมากเลย
เพราะว่าหูเราใหญ่เกิน
ใช่
โอ
ต้องให้เด็กๆใส่นะคะ
้
ก็จะแบบพอดีครอบหูเอาไว้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นขนาดนะสำหรับเด็ก
เข้าใจเลย คือไซส์มันพอดีสำหรับเด็กอะ
ใช่แล้ว
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักอะเบามาก
เบา ใช่ค่ะน้ำหนักเบา
เพราะว่า น้องๆบางคนเนี่ยไม่มีแรงแบกหูฟังใหญ่ๆหนักๆโอ้โหเดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เบาพกพาสะดวก
ใช่
นะฮะแล้ววัสดุก็จะเป็นพลาสติกทั้งอันเลยด้วย
พลาสติกใช่แล้วทั้งอันนี่ค่ะสีสันสดใส
เฮ้ยแต่มันก็ยืดหยุ่นได้นะมีความแข็งแรงค้งทนนะ
ได ใช่แข็งแรงอยู่นะ แล้วก็สายก็ค่อนข้างยาวมาก
นะฮะ ครับผม
สำหรับเด็กๆซนๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบสายคงแบบว่าไม่เป็นไร
<laughs>
นอนกิ้งเล่นกิ้งอะไรอย่างนี้ได้หมด
สบาย
สบาย
และที่สำคัญคือสายเนี่ยหนามาก
ค่ะ ใช่ค่ะ หนามาก
<laughs> นะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิด
ก็คือไม่ขาดง่ายไม่หลุดง่ายอะไรอย่างนี้ ถ้าเด็กๆใช้ก็สบายค่ะ
เดี๋ยวเผื่อไปเล่นซนไปเกิดสายขาดขึ้นมาอุ้ยยุ่งเลยนะซ่อมสายเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
<laughs> คุณพ่อคุณแม่เครียดอีกนะคะ ต้องซื้อใหม่
ใช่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 ถูกต้องแล้วนะครับและนอกจากนี้คือเรื่องของสีด้วยคือสีถ้าเกิดสีสันแบบ
<laughs> อ่าฮะ
candy แบบอารมณ์แบบเด็กๆชอบอะเหมือนของเล่นอะไรเงี้ยอย่างของผู้หญิงนี่สีชมพูแป้นเลยนะฮะส่วนของผู้ชายเนี่ยสีฟ้าเขียว
นี่ ใช่ ฟ้าเขียว
ก็ให้ความ
รู้สึกแบบสดใสสบายตาอะไรอย่างนี้ค่ะ
สดใส ส่วนหัวแจ็คตัวนี้ก็จะเป็น 3.5 มิลลิเมตรปกตินะฮะเอาไว้เสียบ
ค่ะ
MP3 player เสียบมือถือเสียบอะไรได้ตามปกติเลยนะฮะเพราะเป็นพอร์ตพื้นฐานอยู่แล้วของตัวหูฟังนะครับ มาถึงเรื่องสำคัญดีกว่าของหูฟังตัวนี้เนี่ยว่าทำไมเอ๊ะต้องเป็นหูฟังสำหรับเด็กและน้องๆหนูๆควรจะต้องใช้นี่
ค่ะ อืม
ผู้ปกครองนะฮะดูให้ดีนะครับฟีเจอร์หนึ่งครับที่เขาใส่มาในเรียกว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งของหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยมีเพดาน
ค่ะ
limit ของเสียงครับ
โอ้
ก็คือเราไม่สามารถที่จะเปิดดังมากได้เพราะมันจะเบรกเอาไว้
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นครับผมทำไมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาน้องๆหรือว่าลูกเราเนี่ยเอาหูฟังไปเล่น
อืม
หรือว่าหูฟังปกติเนี่ยเผลอเร่งเสียงดัง
เออ
โอ้โห
อุ๊ย
มันจะทำลายเยื่อหูนะ
เด็กๆตื่นเต้นนะเวลาแบบใส่ไปแล้วแบบอุ๊ยเสียงดังๆแบบบางคนสนุกแล้วก็ฟังนานจนเพลินอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบมันคือเสียสุขภาพการได้ยินได้ของเด็กๆเนี่ยคือเหมือนกับว่าคือจริงๆเด็กหูดีอยู่แล้วนึกออกไหมไม่เหมือนผู้ใหญ่
ครับ นึกออก
คือถ้าแบบฟังดังนิดนึงชัดเจนเขาก็ได้ยินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเขาฟังดังมากเกินไปและนานเกินไปเนี่ยสุขภาพก็จะเสียไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งเสียงแบบคือมันจะไม่ออกมาดังแบบพีคเหมือนกับหูฟังปกติทั่วไป
อืม อืม คือสมมติปรับดังสุดก็คือดังในคุณภาพที่โอเคใช่ไหมอืม
ใช่ใช่เพราะตัวนี้จะเบรกไว้นะฮะ limit อยู่ที่ดังสูงสุดอยู่ที่ 87 เดซิเบล
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าตัว 87 เดซิเบลเนี่ยคือตัวมาตรฐานที่เฮ้ยพอเด็กๆฟังแล้วเนี่ยหูของเขาจะรู้สึกปลอดภัยต่อการฟัง
คุณพ่อคุณแม่คือควรซื้อเลยค่ะ
เอ
<laughs> ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเออเอาไปให้ลูกเราเนี่ยใช้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนทั้งแบบใส่ฟังเสียงใส่แบบเล่นเกมดูการ์ตูนดูแบบทีวีอะไรอย่างงี้ที่แบบดูใน
อ อืม อืม
iPad แล้วต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แบบปลอดภัยอืม
ถูกต้องแล้วนะฮะและที่สำคัญครับหลายคนบอกโหมันเร่งเสียงไม่ได้มันเบาเปล่า
เออ
คือต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เบานะ
อืม
คือเร่งสุดแล้วเนี่ยมันก็คือได้ยินชัดด้วย
อืม อืม
นะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับดังแบบปกติเหมือนเราที่เราฟังเพลงทั่วไปอะไรเงี้ยที่เราใช้หูฟังปกตินะครับเขาเรียกว่าชิปเนี่ยนะฮะที่อยู่ในหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถจะขับเสียงออกมาได้เต็มไม่ว่าจะเบาแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ คือเรียกว่า
ไม่เหมือนกับหูฟังปกติ
เสียงมาเต็มมาครบ
หูฟังปกติบางครั้งเนี่ยเวลาเราหลีเสียงเบาๆเนี่ยเสียงมันจะออกมาแบบ
อืม เบสก็จะเริ่มหายไป
เหมือนมันขับออกมาไม่หมดอ่ะ
อะไรก็แบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยต้องฟังดังๆถึงจะตึ๊บตึ๊บกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเข้าใจ
ใช่ ใช่เหมือนกับไปจะปล่อยออกมาได้เต็มอ่ะเหมือนไปกักท่อเอาไว้ท่อออกมาท่อมันตัน
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
<laughs> พอเบาๆมันแรงขับมันไม่ถึง
<laughs> แต่อันนี้คือเขาตั้งมาแล้วแบบครบถ้วนทุกอย่าง
ทุกอย่างสบาย
smooth อืม
คือลองไล่มาตั้งแต่เบาสุดจนดังสุดของหูฟังตัวนี้เนี่ยคือได้ยินเคลียร์มากก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทาง TDK เขาออก gadget ออกมา
อืม
สำหรับตอบโจทย์นะฮะในเรื่องความปลอดภัยนะครับของหูและก็เยื่อหูของน้องๆทุกๆคนนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะค่ะสำหรับเจ้าหูฟังนี้นะคะเอ็มก็ชอบที่เขามีฟังก์ชัน volume limit เนี่ยนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยคือแบบไม่เสียสุขภาพหูแล้วก็ไม่เกิดอันตรายด้วยค่ะอันนี้แหละที่แบบสุดยอดค่ะ
ก็สำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะ TDK Cool Kids Stereo Headphone นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสีสันสดใสนี่โดนใจมากแล้วน้องหนูๆที่เห็นแบบโอ้โหคงอยากจะเอาไปคล้องคอไปโรงเรียนเท่มากเลยนะฮะแล้วนอกจากนี้คือที่ผมชอบคือเรื่องของน้ำหนักครับมันเบามากอ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยสามารถพกไปไหนมาไหนได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยนี่แหละฮะคือสิ่งที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับน้องๆในวัยเยาว์แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่อยากเอาไปใช้ ก็ได้เช่นกันถ้าอยากเด็กครับ
จบลงแล้วนะคะกับการรีวิว TDK Cool Kids Stereo Headphone ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมเพื่อนๆฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe กันด้วยนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับผมจะได้ติดตามกันนะฮะส่วนครั้งหน้ามีอะไรอัปเดต ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะฮะแล้วไงมาเจอกันใหม่ครับกับรายการ Naked
Naked IT
IT รายการที่มาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้กันบนเปลือก
วันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงรุ่นนี้คืออะไรนะ TDK Stereo Kit Cool Headphone
TDK Cool Kids Cool Kids Stereo Headphones
Cool Kit อ๋อ